เอาละครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมเข้าสู่เกม MARVEL Super War นะครับผม ก็ไม่ได้ cast เกมนี้เป็นหลักหรอกนะแต่ว่าบางทีมีอารมณ์ในการอยากเล่นเกม MOBA บ้าง มันก็มีหลากหลายเกมเนาะไม่ใช่ว่าจะเป็นเกมพวก ROV เกม MARVEL Super War แล้วก็เป็นเกมพวก Mobile Legends MVG Arena อะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็เล่นเกมนี้ครับผมเพราะว่าเราชอบบางอย่างนะครับผมตอนนี้ผมเล่นธานอสนะผมชอบธานอสมากๆเลยครับ เรามาจะเข้ามาในส่วนตรงนี้นะครับผมก็คือเราจะกันไว้ก่อนกันเวทป่าแล้วผม <coughs> ก็รู้สึกว่าถ้าฝ่ายตรงข้ามเวทป่าแล้วก็แย่หน่อยนึงดักคอไว้ก่อนนะผม โอเคยังไม่ปรากฏนะครับ ส่วนป่าเราไปล่างนะครับผม ก็กันเอาไว้เผื่อไว้เฉยพอได้ตีเล่นๆนะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่มีใครมาอยู่ในป่าส่วนบนอยู่แล้วนะครับผม เอา offlane นะครับผม offlane เจอกับ พี่บิ๊กครับผมเดอะฮักนั่นเองครับผม เดอะฮักเป็นตัวที่ห้ามเข้าใกล้นะครับสำหรับธานอสนะครับเป็นตัวแรกตัวเดียวเลยนะครับที่ว่าถ้าไม่ได้อัพมานีนะผมไม่มี skill ultimate นะ อย่าเข้าบวกเด็ดขาดนะครับผม ว่า damage ย้ำครึ่งๆกลางๆครับไม่ดีว่า แรงมากแล้วก็ เกาะนี้ก็ไม่ได้หนาอะไรมากมายนะครับผม ถ้าตอนแรกโดนลุมนี่ก็คือตายได้เหมือนกันนะ แต่เพียงแต่ว่าโอเคอยู่ที่ว่า skill มันก็พอมี skill หนีนะครับมี skill พุ่งหลากหลายนะครับผม เนี่ยชอบตรง skill มันหลากหลายนี่แหละ ก็เลยสนุกนั่นเอง <coughs> โอเคเราก็เคลียร์ creep ไปก่อนแล้วกันเคลียร์ไปเรื่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆนะครับ ตรงกลางเราก็มีพวกไอรอนหมอกไอรอนแมนอะไรก็ ช่วยๆกัน นะครับ พอเราเคลียร์เสร็จแล้วเราก็มาค่อยๆดูนะครับผมเนี่ยอย่างเงี้ยงัดขึ้นครับผม ค่อยๆดูค่อยๆเช็คนะครับเป็นการ split push ไปเรื่อยๆนะครับผมก็คือโยกเลนไปเรื่อยๆนั่นเองครับผม ถ้าให้ดีนะเราเคลียร์เสร็จแล้วก็โยกเลนครับผม ทำได้ก็แค่ตอดไปนะครับผม เข้าลึกมากไม่ได้จนกว่าจะได้มณีนะครับผมได้ Infinity Stone ชิ้นแรกนะครับผมเราจะใช้เป็นแยกล่างนะครับผมเป็นสิ่งที่เขาใช้กันยอดนิยมนั่นเอง อันดับแรกนะ skill ที่ควรอัพจริงๆนะในตอนต้นเกมนะก็เป็น skill ที่2นะครับผม skill 2ที่กระทืบพื้นแล้วก็ knock up ขึ้นนั่นเองครับผม เป็น skill ที่ตีแรงนะผมว่า skill นี้ตีแรงมากเลยนะ เป็นการงัดขึ้นแล้วก็ตีมันค่อนข้างแรงนะครับผมดีกว่า skill 2จังหวะอย่าง skill แรกนะครับผมเอาไว้เคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับ โอ้โหโอ้มีดักในพุ่มได้ยิงเข้ามา ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนยังจะตามมาอีก skill cooldown อยู่เฉยๆว่าจะ งัดสักหน่อยนะผม skill 2เป็น skill ที่จำเป็นสุดๆไปเลยนะครับผม skill 1พุ่งไปนะครับผม ultimate ก็ ค่อนข้างใกล้นะต้องบอกเลยว่า ultimate ของตัวนี้นะครับตัวธานอสนะค่อนข้างจะใกล้นะครับระยะมันใกล้นะ ต้องแบบประชิดตัวแล้วกดแล้วต้องรอ recharge สักหน่อยนะครับผมมันจะชาร์จนะครับผมแล้วก็หมัดตุ้มแล้วก็โอเค One Punch Man นะครับผมจบเลย นัดเดียวจอดนั่นเองครับผมตอนนี้ก็เคลียร์คลิปไปก่อนนะครับผม ถ้าเข้าลึกนี่ปัญหาของตัวธานอสนะอย่าลืมแล้วก็คือมันบางมากๆเลยนะครับผม ไอ้ตรงมันบางนี่แหละปัญหาของมันนะ เราเข้าใกล้มากไม่ได้นะครับสำหรับตัวฮักนะครับผม
Is my only true love.
ฮักนี่มันต้นเกมท้ายเกมมันก็โอเคนะครับผม แต่ว่า late game เราจะได้เปรียบนะครับผมว่าเราจะอึดกว่านะครับผม ก็ไม่อึดกว่าก็จะแบบ damage แรงกว่าด้วยประมาณนี้นะครับผม มัน burst ได้ครับตรงนี้มัน burst ได้โอเคได้มาดีมาแล้วนะครับเราต้อง up ก่อนแล้ว
I am called the Mad Titan.
ไม่มีความอะไรเลยมา
Here is
An enemy
สำหรับ ตัวฮักนะถ้าเราเข้าใกล้นะครับถ้าเราโดนจับขาแล้วฟาดไปฟาดมาตรงนั้นแหละครับ damage มันแรงอ่ะโอ้พูดแล้วโดนเลยฮะ โอ้ไม่เป็นไรครับพยายามหนีออกจากระยะของป้อมก่อนนะ ถ้าเราอยู่นานมากไม่ดีนะครับโอเค อยู่หน้าป้อมเล่นหน้าป้อมมากก็ไม่ดีนะครับผมบอกไว้ก่อนสำหรับตัว
I destroy all.
offlane นะอันนี้คือเล่นไปมันมี skill พุ่งแล้วไง มี skill พุ่งแล้วนะครับถ้าเกิดเราสังเกตที่ map ดีๆนะเราสามารถพุ่งหนีได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเราสังเกตไม่ดีแล้วเจอพวกแบบไอรอนแมนอะไรอย่างเงี้ยมันหนียากมันหนีไม่ทันนะครับผมโดน stun โดน CC slow อะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเราก็แยกไปเคลียร์เลนกลางก่อนนะครับผม โอเคพยายามเคลียร์ขึ้นเคลียร์ลงอยู่อย่างเงี้ยครับผมไม่ต้องไปถึงกับข้างล่างก็ได้เพราะว่าตัวฮักมันค่อนข้างเคลื่อนที่เร็วนะมี skill กระโดดนะครับผม โอเคมันลงมาครับเราก็ขึ้นไปบนนะครับผมมันก็จะแอบขึ้นไปบนเหมือนกันนะครับ
Ally hero has been
ตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาเคลียร์กลางไปก่อนแล้วกันแล้วเขาก็จะขึ้นมาหาเรานะครับผม ไม่เป็นไร
Victory streak.
โอ้ข้างล่างก็นัวเนียกันยับมากเลยนะ อ่ะใส่รองเท้าสักหน่อยจะได้วิ่งเร็วนะครับ
The Mad Titan.
โอ
Here is
้ ถ้าไม่มา นี่ skill แยกล่างนะครับผม
Enemy hero missing. Retreat.
up มณีตัวแรกเลยนะครับ up เป็นแยกล่างนะครับผม
Jubilee.
Infinity Stone นะครับที่แยกล่างเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งครับมันอึดมากๆนะครับผมมันแชร์ damage นะครับผม แชร์ damage ให้ร่างเทียมนะ จูบิลี่เหรอ
I destroy all who oppose me.
จูบิลี่เหรอ ทำไมรู้สึกทำแม่งเดี๋ยวใกล้แล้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 วครับผมใกล้แล้วจบนะครับผม
Has been defeated.
เห็นไหมครับข้อดีของธานอสนะครับผมคือมันจะปิด ฮีโร่ได้ทีเดียวนะคือมันโอเคมัน burst ได้ทีเดียวนะครับ สำหรับตัวเดียวนะแต่ถ้าหนีแบบเขาหนีเร็วกว่าแล้วมี skill flash มี skill หนีได้เร็วกว่าหรือดีกว่านะครับเห็นไหมขัดจังหวะการโดดเห็นไหมครับ จังหวะนี้มันดีมากๆเลยนะ สำหรับตัวที่จะโดดหนีหรืออะไรเงี้ยเราขัดจังหวะได้ครับผม cancel skill เขาได้นะโดยการใช้หมัดนะครับผมหมัดต่อยไปมันจะเป็นการกระแทก ให้กระเด็นนิดนึงนะครับผมแต่นิดนึงก็เป็นการขัดจังหวะที่ดีเหมือนกันนะ โอเคโดนขัดจังหวะ ที่ดีนะครับผม
An enemy turret has been destroyed.
อ่ะเราเคลียร์จบป้อมนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นการแยกล่างนะครับผมจะแชร์ damage ก็จริงนะครับแล้ว damage ก็แรงขึ้นด้วยนะครับผมแต่ละตัวจะมี damage เพิ่มขึ้นอีกนะครับผม
Enemy hero has been defeated.
ดูนะดูนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บถึงไหมเนี่ยถึงไหมนี่ถึงไหมนี่ถึงไหมนี่ ไม่น่าจะถึงนะไม่น่าจะถึงนะเฮ้ยเฮ้ยมีเยอะมีเยอะโอ้มาหลังด้วยมาหลังด้วย ชิบหายแล้วโดนจับครับผม ไม่เป็นไรมาต่อเลยต่อเลยมาไม่เอาแล้ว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 เลือดจะหมดแล้วครับผมเลือดจะหมดแล้ว
Been defeated.
โอเคเดี๋ยวขอ knock up หน่อย
Double KO.
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคเพื่อนเคลียร์หมดแล้วนะครับผม
Has been destroyed.
เราก็มีหน้าที่เช็คพุ่มไปก่อนแล้วกันต้องเปิดเวลาจะไปเช็คพุ่มแต่ละครั้งนะแนะนำให้เปิดแยกล่างไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่ามันจะช่วย ในการลด damage ฝ่ายตรงข้ามนะไม่ได้ใช้ damage อย่างที่ว่าไปนะครับ ก็ดีนะมันดีมากๆเลยนะแต่ว่า ก็เสี่ยงเหมือนเดิมอะนะเลือดเราเหลือน้อยนะครับ
True love.
โอเคเขามาทันนะ โอ้โหโกดมาทัน แหม ข้อเสียคือ skill ultimate มันใกล้เกินไปนะ แต่ว่าขนาดใกล้ๆยังว่าแรงนะครับผมถ้าเกิดอยู่ไกลๆนี่ผมว่าน่ากลัวมากมันจะชาร์จนะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณหนีใช่ไหมในช่วงนั้นคุณกด flicker กดอะไรไม่รู้กดแบบไปไกลๆแล้วใช่ไหมแต่มันล็อกตัวแล้วนะมันล็อกเป้าเลยใช่ไหมครับมันจะพุ่งไปหาเลยนะพุ่งไปหาปุ๊บเลยครับผมโคตรโหดนะผมชอบตรงนี้มากๆเลยนะผม แต่ข้อเสียคือถ้าเกิดมันอยู่ในป้อมแบบในฐานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราโดดเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็คือจบเหมือนกันนะผมโอเคมาเพื่อนรุมก็รุมมาชิบหายแล้วเพื่อนมันติด Quicksilver เห็นไหมครับมันพุ่งไปหาไหมครับ ultimate แล้วเนี่ย โอ้โหเสียซวยแล้วซวยแล้วเพื่อนซวยแล้วเอาไงดีเอาไงดีเพื่อนเอาต่อดีต่อดี เฮ้ยได้ไหมโอ้โห Quicksilver ได้ครับผม เฮ้ยลืมกด execute ได้ไงอ่ะถ้าเรากดนี่มันได้แล้วเนี่ย ไม่เป็นไรครับผมการยื้อชีวิตเป็นเรื่องที่ดีที่สุด โอเคเดอะติงตองนะครับผม เดอะติงติงของเรานะผมก็ดีเหมือนกัน ติงเดอะติงเดอะติง ไปให้เขาเคลียร์เลนข้างบนเสร็จก่อนเราไปเคลียร์กลางก็ได้ครับผม ตอนนี้เรารอดูไปเรื่อยก่อนเราต้องรออัญมณีอีกชิ้นหนึ่งนะครับผมก็คือ หมัด skill แรกเห็นไหมครับ skill แรกให้เป็นหมัดที่ควบคุมจิตใจนะครับผมตรงนี้จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเดินไปมั่วเลยครับผมเดินมั่วเลยแบบเอ้ยจากเดินมาหน้าก็เดินไปหลังอะไรเงี้ยอารมณ์คล้ายๆกับ execution นะไอตัว skirt นะครับผมตัวที่เป็นเพชฌฆาตนะ มันทำแบบทำให้เกิดความหวาดกลัวคล้ายๆกันนะครับผม โอเค กันเพื่อนไว้ครับอย่าให้เดอะติงตายครับ อ้อมข้างครับอ้อมข้าง ไปเบิบหนึ่งหมัดไม่เป็นไรครับ ต่อไว้ก่อนถ้าเราเข้าลึกเราโดนลุมแล้วนะเพราะว่าเดอะฮักก็อยู่ด้วยนะครับถ้าจับมาได้ปุ๊บโกดนี่โกดจะวิ่งใส่ทันที ไม่เป็นไรขึ้นไปบนก็ได้ ไม่ซีเรียลมา ของก็ถามว่าตัวนี้จำเป็นต้องเร่งของไหม กลางๆครับผม ธานอสกลางๆนะก็คือเล่นไปเรื่อยๆครับผม ของมันค่อยๆไปค่อยๆไปขอแค่อย่าตายบ่อยก็พอแล้วนะครับผม พยายามได้อัญมณีก็พอครับได้ Infinity Stone ก็ถือว่าได้เปรียบนะ9บวกนะ ยิ่งได้มา2 stone นะผม2 skill มานะครับผมโหยิ่งบวกมันนะผม เข้าแบบไม่คิดชีวิตเลยนะครับผม ส่วนใหญ่ก็โอเคทำทีมชนะได้ครับพลิกเกมได้นะ เรียบร้อยครับตรงนี้เรียบร้อยครับผมคิดจะหนีเลย คิดจะหนีเลย ยิ่งเอา flicker มาด้วยนะครับผมแล้วก็ skill แรกมันพุ่งได้ใช่ไหม skill 3พุ่งได้เอา skill พุ่งแบบให้แบบ3 skill เลยด้วยซ้ำนะครับ ไล่อย่างเดียวครับผมในทีนี้ไล่อย่างเดียว นี่ในป่ามันไม่เห็นนี่ทุบขึ้นนะผม ulti ตุ๊บอีกหนึ่งทีตายครับผม ดูเหมือนจะไม่ตายนะจริงๆนะ ulti นะครับผมทุบไปแล้วจะเหลือเลือดนิดนึงปิ่มๆใช่ไหมครับปิ่มๆนะเสร็จแล้วมันก็จะตายไปเองครับผม เหมือนกับว่ารอการตายอะไรอย่างเงี้ยนะ รถไม่ทันนะเลือดรถไม่ทันอะไรเงี้ยโดนระเบิดพลังเดี๋ยวเราซ่อนตัวไปก่อนนะครับผม เผื่อเจอแจ็คพอตนะครับผมวิ่งมามันรู้ได้ยังไงวะเนี่ย เหมือนเขาเห็นเหมือนเขาเห็นนี่กลับมากลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่ตายไหม เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายเว้ยมันรอดได้ไงวะมันไส้ชิบหายเอาสักหน่อย เอาสักหน่อยตายไหมเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้านี่น็อกเรียบเผา เรียบร้อยต่อเลยต่อเลย เฮ้ยตัวที่3ไม่ได้ว่ะไอรอนแมนเอาไปครับผม โอเคได้อยู่ครับได้อยู่นะได้อยู่นะ โค้ดกลับมากันเลนไว้ก่อนนะครับผมกันไม่ให้คลิปเข้านะครับผม ข้างบนเราก็เจาะมันเหลือเกินนะครับผม skill Star-Lord นะครับ ultimate มันสามารถทำลายป้อมได้ด้วยนะ ก็น่าจะพังใกล้พังละ ใกล้ละเอาให้จบเลยเอาให้จบเลย เฮ้ยจบดิจบดิป้อมแตกดิแตกดินิดเดียวเอง ใกล้แตกแล้วไม่แตกทีเอางัดงัดนะครับงัดนะครับตุ้มหนึ่งทีตายตายครับผมเรียบร้อยไม่ได้ kill เลยอ่ะ ไอรอนแมนได้เฉย อะไรกันเนี่ยเอาจูบิลี่มาครับผมจูบิลี่มาโอ้โหยับเลยยับเลยอย่างนี้ยับยับแล้วโอ้โหเยอะเยอะ ทั้งจูบิลี่แล้วก็สกาเลตวิทนะครับผม ตอนนี้เราเคลียร์ป้อมไปก่อนแล้วกันนะ โอ้ต้องออกห่างจาก skill ของสกาเลตวิทก่อนนะครับมัน burn เลือดดีครับผมมันระเบิดไปเรื่อยๆนะ โอ้อะไรพี่มานี่กลับมานี่กลับมานี่งัดหน่อยงัดหน่อย ultimate มา ultimate ไม่โดน อ๋อ ระเบิด โอ้โหอะไรนี่ เห็นไหมครับสังเกตนะครับ ultimate มันอยู่ใกล้มากคราวนี้ถ้าเกิดมัน skill หนีแล้วเซ็งเลยมัน skill หนีผมอะ ไม่ได้ฆ่าเลยเนี่ย โอเคจบแล้วเนี่ยไป ครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับผมคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับผมแก้เครียดไปวันๆนะครับผม บ๊ายบายครับ